ปวดขมับหรือท้ายทอย สัญญาณเตือนโรคไต แล้วปวดแบบไหนเข้าข่ายเป็นโรคไต เมื่อเป็นแล้วอาการเป็นอย่างไร เอินเวมีคำตอบค่ะ โรคไตเกิดจากภาวะของไตที่ทำงานผิดปกติ สามารถเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดโรค คือการรับประทานอาหารรสจัด อย่างรสเค็มในปริมาณมากเป็นระยะเวลานาน เป็นความดันโลหิตสูง นอกจากนี้อาจเกิดจากสาเหตุภายนอกร่วมด้วย หรือจากโรคเรื้อรังต่างๆ ห้า สัญญาณเตือนโรคไต หนึ่ง อาการปวดศีรษะในคนที่อายุน้อย หากยังอายุน้อย แต่มีอาการปวดศีรษะอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ และไม่ได้เป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุของการเกิดโรคอื่นๆ ให้เฝ้าระวังทันทีว่าอาจเป็นสัญญาณแรกเริ่มของการเป็นโรคไตได้ค่ะ สอง ปวดศีรษะบริเวณขมับหรือท้ายทอย อาการปวดหัวแบบต่างๆ มักมีสาเหตุของการเกิดที่แตกต่างกันออกไป และหากมีอาการปวดหัวในบริเวณขมับหรือท้ายทอยบ่อยๆ ปวดแบบตุบๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเข้าข่ายการเป็นโรคไตได้เช่นกัน สาม ความดันโลหิตสูงผิดปกติ ผู้ป่วยโรคไต ส่วนใหญ่จะมีความดันเลือดสูงมากกว่าปกติ ซึ่งคนที่มีความดันเลือดสูงจะไม่แสดงอาการ แต่ในบางรายพบว่ามีอาการปวดหัวและเวียนหัวร่วมด้วย สี่ ปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะมีฟองมาก หรือสีของปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าระบบการทำงานของร่างกายผิดปกติ เป็นสัญญาณของโรคไตได้เช่นกัน ห้า ร่างกายบวมและผมร่วง อาการของผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต และสามารถสังเกตได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือ ร่างกายมีอาการบวมผิดปกติ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า หลังเท้า ตามมาด้วยสัญญาณผมร่วงมากค่ะ ป้องกันโรคไตไว้แต่เนิ่นๆ เพราะเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ กระทบระบบประสาท สมอง และกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจลุกลามบานปลาย ไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างแน่นอนค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า